สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ตามดูพี่ฟิล์มกันนะครับว่าทำอะไร ก็พบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับฟิล์มทำอะไรอยู่ ฟิล์ม อ้าวพี่ฟิล์มไปไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าทำอะไรครับฟิล์ม โอ้ออกมาแล้ว ทำอะไร
หุงข้าวค่ะ
หุงข้าว โอ้ตอนนี้พี่ฟิล์มหุงข้าวด้วยครับ หุงข้าวก่อนกลับบ้านเลยครับ
ค่ะ
นี่พี่ฟิล์มก็กำลัง หุงข้าวก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ หุงข้าวรอคุณแม่นะครับคุณแม่ไป ทำนานะครับพี่ฟิล์มก็มาหุงข้าวรอนะครับ ส่วนผมก็ หนุนยางช้างนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ดูครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงช้างของภายงานครับ ยกเสาแล้วครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับพี่ฟิล์มก็ก่อนกลับบ้านนะครับ บรรยากาศสวยมากครับ พี่ฟิล์มไปหุงข้าวแล้ว นี่ครับพี่ฟิล์มหุงข้าวแล้วครับ หุงเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าของพี่ฟิล์มนะครับ เอามาซักอยู่นี่นะครับ
ไม่ได้ซักไฟดับ น้ำก็ไม่ไหล
น้ำไม่ไหลครับ นี่จะยกเสื้อผ้าไปขึ้นรถใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็น ของสัมภาระ ของพี่ฟิล์มนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับก็มาดูนะครับว่า พี่ฟิล์มทำอะไรนะครับก่อนกลับบ้าน กำลังยกของออกมานะครับ กระเป๋าครับ ไปแล้ว น้องหมาก็วิ่งตามต้อยๆต้อยๆเลยครับ แพนด้า ก่อนกลับบ้านนะครับ เรามาดูช้างสุพรรษาหน่อย ว่าทำอะไรอยู่นี่รู้ตัวบ้างไหมว่าพี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้ว สา พี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วนะ <laughs> งอนครับ หันหลังให้เลย มันรู้ครับ สาเอ้ย พี่ฟิล์มจะกลับบ้านแล้วนะ นี่ก็พี่ปาล์มนะครับ โยนหญ้าให้ช้างนะครับ ระหว่างรอพี่ฟิล์มแล้วก็มาดูช้างก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นน้องช้างของเรานะครับ กินหญ้ากันครับ เป็นสับปะรดกินหญ้าครับ สุพรรษาพี่ฟิล์มจะกลับบ้านนะวันนี้ วันพุธเดี๋ยว คุณพ่อก็จะไปรับมา บอกน้องครับ ให้น้องรับรู้นะครับ ไปดูครับ กินหญ้าครับ เราโยนหญ้าให้เยอะมาก ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า เราก็ถ่ายตอนเย็นนะ ท่านอ้อ ดูท่านอ้อครับกินหญ้าครับ เนี่ย นี่เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับผม ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเลยนะครับที่บอกว่า ชอบคลิปแนวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม พรุ่งนี้ผมก็ต้องไปโรงเรียนเหมือนกันครับก็ จะได้ลงคลิปน้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นบารมีนะครับ ฉายาของเขาชื่อว่ายักษ์น้อยนะครับ ยักษ์น้อย เออยักษ์น้อย เล่นดินกันนี่ วันนี้ออกเดินแล้วครับผม มาพักบ้างครับ นี่ ดูหญ้าครับกองพูนเลยครับ <laughs> กินได้แล้วนี่ สับปะรดนี่กินไหม <laughs> กินตะกะกินตะกะเออจบ เอฟ ซี จบ เอฟ ซี เออ ดูครับยักษ์น้อย โตมากเลยครับจะใหญ่เท่าพี่ต้นอ้อแล้ว ดูครับ โตมากเลยครับ เติบโตแรงครับยักษ์น้อย สูงครับสูงเหมือนพี่สิริมงคลหรือเปล่า อันนี้นะครับก็ เป็นน้องสุพรรษาครับแต่ตัวใหญ่กว่าสุพรรษามากเลย เพราะว่าเป็นช้างพลายนะครับ ดูแววตาเขาครับ ลำตัวนี่จะเหมือนพ่อนะครับ ดูครับ แต่ว่าหน้าตานี่จะคล้ายๆแม่รัศมีนะครับ ที่จากไปแล้วนะครับกับสิริมงคลก็เป็นพี่ของ ยักษ์น้อยนะครับ สิริมงคลเป็นพี่ของยักษ์น้อยนะครับ อันนี้ได้พ่อเสกไปเต็มๆนะครับพายสิริมงคล แล้วก็หน้าตาคล้ายกับ แม่พังรัศมีมากเลยครับ ดูครับ ลำตัวอะไรนี่ได้พ่อเสกไปเต็มๆเลยครับ ความหล่อนี่หล่อมากเลยครับลำตัวยาวครับ สวยสลวยเลยครับ อันนี้จะเป็นเหมือนพี่หรือเปล่า ยักษ์น้อยนี่แม่เดียวกันนะครับแต่ พ่อคนละพ่อนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ เราก็จะโยนหญ้าให้ช้างนะครับ ทุกครั้งนะครับทุกวันนะครับ น้ำก็เพิ่งไหลนะครับผม โอ้พี่ฟิล์มอยู่ใน สุพรรษากินยารอนะเนี่ย ตอนนี้นะครับพี่ฟิล์มก็ได้เก็บของเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปบอกสุพรรษานะครับ บอกสุพรรษาก่อน กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวพี่ฟิล์มจุ๊บสุพรรษาแล้ว เอา สา พี่ฟิล์มจะกลับบ้านทำไง สาวหางกอดไว้เลยครับ สุพรรษาก็เหมือนรู้นะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ สุพรรษาก็กินไปด้วยนะครับ เอาหางกอดไปด้วยนะครับ เอา กอดพี่ฟิล์มยังล่ะ นั่งลงนะครับ ก่อนกลับบ้านนะครับก็มาเล่นกันก่อนนะครับ วันพุธเดี๋ยวไปรับมาใหม่ เออ อันนี้เป็นความรักความผูกพันนะครับ ต่างสายพันธุ์นะครับ เป็นความรักนะครับ ก็ต้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นี่คนกับช้างนะครับรักกันนะครับ สุพรรษาก็รักพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็รักสุพรรษานะครับผม ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์มาเยอะนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้พวกเรานะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับฝากกด ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้พวกเรานะครับก็ คุณพ่อก็จะได้ส่งพี่ฟิล์มกลับบ้านก่อนนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ